สวัสดีค่ะด่านศุลกากรเบตงจังหวัดยะลาค่ะสามารถติดต่อ
ครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะไม่ทราบว่าติดต่อเรื่องอะไรคะ
เอ้า เห็นคนโทรมาเนาะครับ บอกให้กดเก้า
ค่ะเนื่องจากเบอร์ของคุณนะคะขึ้นในระบบนะคะว่ามีเอกสารตกค้างอยู่ค่ะไม่ทราบว่าตอนนี้ฉันเรียนสายถึงคุณอะไรคะ
คุณ คุณอดิเรก นนพลแก้วครับ
อดิเรกนามสกุล
นนพลแก้วครับ อดิเรก นนพลแก้วครับ
นนทนแก้วเหรอคะ
นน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 
ใช่ค่ะนนทนแก้วเหรอคะ
ครับ
ค่ะเบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดแปด หกห้าสองศูนย์เก้าหนึ่งเก้าถูกต้องไหมคะ
น่าสิแม่นเด้อบัดนี้เด้อก็จื่อบ่ได้คือกัน อันนี้ก็เลย
อะไร อะไรนะคะ
น่าสิแม่นน่าสิแม่น ฟังภาษาอีสานรู้เรื่องบ่นี่
รบกวนพูดภาษากลางได้ไหมคะ
ภาษากลางเว้าบ่ได้ปานใดแหมผมเป็นคน เว้าจั่งซี้แหม หรือสิให้ผมเว้าภาษาอังกฤษบ่
ภาษากลางไม่ได้เหรอคะ
ผมเว้าบ่ได้ก็ยังว่า ฮัลโหล
เดี๋ยวรบกวนถือสายรอเจ้าหน้าที่สักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบข้อมูลในระบบให้ค่ะ
ได้ยินบ่น้อเนาะ เออเออตรวจสอบโลด แค่นี้ล่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ